ต่อไปที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะ
อ่า
ปัจจุบันนี้นะครับนอกจากจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วนะยังเป็นผอ.ศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือสนภ.นี่เมื่อวานนี้นี่คือภาพนั่งบัญชาการเลยเมื่อวานนี้นะครับในตอนแรกลงหาดใหญ่ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ลงไปแล้วเมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัสได้โพสต์คลิปขณะที่ลงจากฮอ
ครับ
คือขึ้นฮอก่อนนะฮะแล้วก็ไปลงที่อำเภอหาดใหญ่แล้วก็ไปร่วมประชุมกับบิ๊กเล็กก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะประชุมร่วมกับปภ.เพื่อยกระดับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของภาคใต้เนี่ยยืนยันว่านะฮะขณะนี้ทำหน้าที่บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่เองเลยที่ผ่านมาต่างคนต่างทำมันมั่วไปหมดนี่นะครับขณะนี้มาบัญชาการเองเลยส่วนที่ประชาชนสะท้อนบอกว่ารัฐบาลเนี่ยบริหารงานทำงานล่าช้าก็มันติดปัญหาการสื่อสารเนี่ยผู้กองธรรมนัสนี่บอกแบบนี้โทรศัพท์ก็ถูกตัดขาดหมดเลยรอฟังการยกระดับมาตรการนะหลังการประชุมเมื่อวานนี้บอกแบบนี้เลยระหว่างลงพื้นที่นะครับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนำอาหารไปให้กับผู้ประสบภัยนะฮะบริเวณอาคารเนี่ยนะครับซึ่งขณะนั่งฮอเนี่ยก็เห็นเลยหลายคนเนี่ยรออาหารเพื่อประทังชีวิตอ้าวดูบรรยากาศตอนสั่งงานบนฮอหน่อย
ประปาของเขาอ่ะ ไอ้ประปานครหาดใหญ่อ่ะ
ใช่ประปาครับข้างประปา
ข้าวประปาตึกสูงทั้งหมดเนี่ยชาวบ้านอยู่บนตึกอ่ะผมไม้ไม่มีต้องการอาหารอ่ะ
นอนกันหมดเลย
อาหารใช้ฮอปพไปหย่อนอาหารก่อน นะครับนะครับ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 
นี่นะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยสั่งงานบนรถบรรทุกแต่ว่าเมื่อวานนี้สั่งงานบนฮอ
ครับ อ่า
สั่งงานบนเฮลิคอปเตอร์ว่าอย่างนั้น
ครับ
หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปยังหมู่ที่3ตำบลขลุงอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเนี่ยเพื่อไปประชุมกับบรรดาผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่ระหว่างเส้นทางบินนี่นะฮะได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยบอกว่ามีการขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่ามีผู้ป่วยสูงอายุใน2รายไม่ได้ฟอกไตมาเกิน5วันแล้วเพราะว่าเส้นทางน้ำมันถูกตัดขาดว่าอย่างนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็เลยสั่งการด่วนเลยให้หันหัวเฮลิคอปเตอร์นะครับของกระทรวงเกษตรเนี่ยบินไปรับผู้ป่วยทันทีและนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยเอาดูภาพตอนช่วยเหลือคนป่วยครับ
ได้ไปเก็บไปใกล้ๆได้ครับ
เด็กใกล้
เดี๋ยวลูก
แต่รองเท้าค่อยๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ
เอาแม่มาลูกเอาแม่มา แต่ตั้ง ได้ไปเก็บไปใกล้ๆได้ครับ
ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ
เอาแม่ไปลูกเอาแม่ไป
ค่อยๆให้มันเดินนะ พายายผมจะส่งไปโรงพยาบาลนะครับ
นี่นะครับช่วยกันเห็นเลยนี่นะฮะหันหัวคอปเตอร์เนี่ยไปรับคุณยาย
อืม ครับ
คุณยายเป็นโรคไตไม่ได้ฟอกไตเกิน5วันนี่นะฮะก็เอาคอปเตอร์ลงนะครับแล้วก็จ้างไม่ใช่จ้างให้รถกู้ภัยเนี่ยมารับตัว
อืม ครับ
นี่ก็พาคุณยายลงจากรถแล้วเอาขึ้นเปลบอกว่าเนี่ยจะช่วยคุณยายนะนี่แบบนี้
อ่า
นี่ก็พาที่จะเข็นรถป่วยของคุณยายเนี่ยขึ้นรถส่งโรงพยาบาล
อ่า
ต่อมาที่ศูนย์บรรเทาสาธารณะ
ช่วยได้ทั้งหมดกี่คนพี่แป๊ะ
สองคนก่อน
สองคน
โรคไตยังไง
โอ
สอง้คนก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ
ที่ลำบากก็ช่วยไปก่อน
อืม
นะฮะต่อมาที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกลาโหมส่วนหน้าของกองบัญชาการกองทัพไทยที่สนามบินบน56คลองหอยโขงเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสในฐานะผอ.ศูนย์ที่ว่านี้นะครับพร้อมด้วยกับพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ประชุมผ่าน video conference ร่วมกับนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับนี่ฮะประชุมกันระหว่างสงขลากับมหาดไทยว่าอย่างนั้นเถอะที่กรุงเทพเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสได้เปิดเผยหลังการประชุมยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยได้ระดมกำลังทุกหน่วยงานเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่และก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการกลางที่อำเภอหาดใหญ่โดยตัวผมเองเนี่ยแหละจะอยู่บัญชาการจนกว่าจะคลี่คลายว่าอย่างนั้นโดยมีการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนก็คือโรงพยาบาลหลายแห่งเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยดับผู้ป่วยฉุกเฉินก็ต้องใช้ออกซิเจนได้รับผลกระทบมากเลยจึงมีการระดมทีมแก้ระบบไฟก่อนและก็ลำเลียงผู้ป่วยร่วมกับกองทัพทุกเหล่าทัพอีกทั้งมีปภ.และกระทรวงเกษตรได้จัดตั้งศูนย์และก็ศูนย์บัญชาการเพิ่มว่าอย่างนั้นเถอะส่วนการนำอาหารสิ่งของช่วยเหลือเนี่ยมอบหมายให้แม่ทัพภาคที่ 4 ดูแลกระจายเสบียงตอนนี้ยืนยันว่าอาหารมีเพียงพอแต่ต้องเร่งอพยพประชาชนออกจากจุดเสี่ยงโดยเร็วซึ่งจำเป็นต้องใช้เรือแรงม้าสูงเรือหางยาวชาวประมงและก็เรือของหน่วยงานหน่วยซิลเข้าเพื่อสนับสนุนยืนยันว่านะครับอีก3วันนะครับสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายถ้าหากว่าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมอ้าวฟังเสียงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เราต่างฝ่ายต่าง ลงพื้นที่เพราะว่าน้ำจากอำเภอสะเดานะครับซึ่งฝนก็ตกหนักมากสะเดามันมาสำทับและน้ำในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่มันก็เยอะอยู่แล้วน้ำทุกมุมเนี่ยมันไหลลงมาหมด มันทำให้ปริมาณน้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรงน้ำมันลึกนะครับดังนั้นเรือท้องแบนใช้ไม่ได้เรือกรมประมงที่เราไปช่วยพี่น้องประชาชนในวันแรกเนี่ยตอนนี้ใช้ไม่ได้ณเวลานี้เราสั่งเรือนะครับเรือหางยาวของพี่น้องชาวประมงเนี่ยกำลังเข้ามาช่วยเรือจากนิวซีลของทหารเรือแล้วก็เจ็ตสกีแรงม้าสูงเนี่ยเข้ามาช่วยอยู่วันนี้จะระดมช่วยทุกจุดนะครับว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะเบาบางแล้วนะครับอันนั้นส่วนที่เราจะระบายน้ำเป็นหน้าที่ของกรมชลประทานก็จะต้องระบายน้ำให้เร็วที่สุดตอนนี้บานประตูทุกบานลำน้ำทุกสาขาเราเปิดรอยบทนะครับระบายออกให้หมดนะครับ
กรมชลประทานให้ความมั่นใจกับเราว่าจะสามารถระบายน้ำได้ภายในกี่ลูกบาศก์หรือว่ากี่วัน
เราดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าที่เราคาดการณ์ถ้าเมื่อวาน กับวันนี้ฝนไม่ตกเนี่ย พรุ่งนี้น่าจะคลี่คลายแล้วแต่เนื่องจากปริมาณฝนมันตกเพิ่มถ้ามันเป็นอย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์วันนี้ว่าฝน จะหมดแล้ววันนี้ ก็ภายใน3วันน่าจะคลี่คลายลง
คลี่คลายได้อืม
นะครับ ว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว
นี่นะครับผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือสนภ.เนี่ยบอกเลยบอกว่าจากการประเมินสถานการณ์คาดว่าจะเริ่มคลี่คลายภายใน3วันหากไม่มีฝนตกหนักซ้ำอีกเพราะระบายน้ำนี่นะฮะทำงานกันอย่างเต็มที่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ
ค่ะ